สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทฮอโต้นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยในคลิปนะ ยังไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอามาให้ลูกค้าได้ชมก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic FE นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Plus Turbo นะ คันนี้นะคะจะได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลย แล้วราคาดีมากเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหาคันนี้อยู่ไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ครบเลย นี่โคมใสๆแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มีให้เลยนี่ด้านหน้านะ ยังไม่มีการเก็บงานหรือปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะคะ นี่เอามาให้รับชมก่อน เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย กระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้ ตัดกับตัวรถสีเทาสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ ที่เป็นแบบโครเมียม ในส่วนของรายละเอียดด้านข้างตัวรถนะคะ นี่ตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลย รับประกันนะคะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ นี่สภาพแรกเข้าเป็นแบบนี้เลย แล้วในส่วนของตัวล้อคันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กอลลอย เดิมโรงงานแบบนี้เลย ได้ยางปีใหม่ด้วย ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะ มาดูในส่วนของภายในกัน ภายในคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโทนสีดำนะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ประตูก่อน มา เรามาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยนะคะ นี่กระจกปรับลงออโต้นะคะ ทั้งสองบานหน้าเลย แล้วก็สามบานหลังปรับแบบแมนนวลนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยก็ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายได้เลย แล้วยังมี cruise control ให้ด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลย หน้าจอสัมผัสแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็แสดงกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์จะเป็นแบบออโต้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่เบรกเบรกมือไฟฟ้านะ นี่คอนโซลตรงกลางนะคะ ตัดสวยๆแบบนี้ มีที่วางแก้วน้ำด้านหน้ามาให้สองช่องแบบนี้เลย แล้วดูคอนโซลหน้าเขาสวยมากๆนะ เอฟ อี คอนโซลด้านหน้าหรูมากๆเลยนะคะ พี่ๆ นี่เป็นช่องแอร์แบบนี้เลย นั่งสะดวกสบายนะ คันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย กุญแจแบบ keyless นะ นี่กุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ นี่แล้วก็ได้เป็นปุ่ม push start ด้วย นี่ได้ปุ่ม push start แบบนี้เลย แล้วมาดูในส่วนของตัวเบาะกัน มาดูในส่วนของตัวเบาะกันนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะไม่มีรอยฉีกขาดเลย หัวน็อตเดิมนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ คันนี้ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังสวยขนาดนี้เลย แล้วมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกัน พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังก็ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันนะ มีรูชาร์จแบตมาให้แบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้าง นั่งสะดวกสบายมากๆนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลย แล้วมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านหลังก็ได้เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ กล้องหลังติดตัวรถมีให้ครบเลย นี่ไฟเบรกดวงที่สามของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ พื้นที่ด้านหลังของเขานะ ค่อนข้างกว้างเลย เก็บของได้เยอะมากๆนะ นี่ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตัวอุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ นี่ มีให้ครบเลยนะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะคะ นี่ บอกก่อนนะ รถคันนี้ยังไม่มีการปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆ หัวน็อตนะคะ เดิมๆ นี่ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะ กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda นะคะ ในส่วนรายละเอียดตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะ นี่ บอดี้สวยนะคะ นี่ ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานทั้งสี่เส้นเลย นี่ ได้ยางปีใหม่ด้วย ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ นี่ พื้นที่ด้านหลังฝั่งนี้ ค่อนข้างกว้างนะคะ นี่ ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะ สภาพเดิมๆ ดูที่แผงประตูเขานะ มีลายตัดตรงนี้สวยๆ แล้วตรงนี้ก็ตกแต่งไปด้วยวัสดุสีดำนะคะ หัวน็อตเดิมนะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบหมด อ่า มาดูในส่วนของ ฝั่งนี้กันบ้างนะ นี่ ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ นี่หัวน็อต หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีแกะนะ แผ่นเพจเดิม แผ่นเพจเดิมนะคะ นี่ คอนโซลด้านหน้าสวยๆ ก็หัวน็อตประตูนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลย นี่ ใช้งานได้อีกยาวๆนะ แล้วยังได้รถปี สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเนาะมารับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ ได้เป็นเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบด้วยนะคะ ดูหัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะเลย หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ นี่คานด้านหน้าสวยๆ ไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ นี่ สวยมากนะ นี่ หัวน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมหมดนะคะ ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ นี่โดยรวมห้องเครื่องถือว่าโอเคเลย แผ่นฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ลูกค้าขา นี่ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้เป็น Honda Civic FE นะคะ หนึ่งจุดห้า EL Plus Turbo นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพัน บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะนี่ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หากใครสนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักเข้ามาพูดคุยเนาะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการออกรถ ก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ หากใครสนใจคันนี้นะคะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่รีบโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสามสี่สี่สองแปดเจ็ดหกสอง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อ ๆ ไปอีกสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ